สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่าเพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของท่านผู้ประพันธ์ และรักษาบทประพันธ์นี้ไว้ให้คงอยู่กับสังคมไทยต่อไป บ้านนิยายจึงได้นำมาทำเป็นหนังสือเสียง เพื่อให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ความหลังครั้งหนึ่ง ตอนที่ 4 ค่ะ ส่วนคุณแม่ทางกรุงเทพ เมื่อได้รับจดหมายของลูกชายก็แทบจะเป็นลมอยู่แล้ว ทำไมเรื่องมันถึงเป็นไปได้เช่นนี้ เมื่อแม่ได้รับโทรเลขด่วนบอกข่าวป่วย เป็นธรรมดาของแม่ทั่วๆไป ย่อมเป็นห่วงและรักลูก เมื่อได้รับโทรเลขก็ตกใจมาก รีบจัดแจงขึ้นรถไฟด่วนมาทันที แต่แม่หาได้มาคนเดียวไม่ พ่วงเอาลูกสะใภ้ในอนาคต และได้มีแพทย์ประจำตัวมาด้วย รู้สึกจะโกลาหลกันมาก เมื่อตรวจดูแล้วปรากฏว่าเป็นไข้มาเลเรียอย่างแรง คุณแม่ตกลงจะพาลุงไปรักษาที่กรุงเทพ ส่วนเจ้าของบ้านบอกว่า ควรจะให้หมอคอสรักษาดีกว่า เพราะเป็นผู้ชำนาญ แต่คุณแม่คิดเกินไปกว่านั้นว่า ถ้าหากรักษาอยู่เชียงใหม่ ถ้าหายแล้วกลัวลุงจะไม่ยอมกลับกรุงเทพแน่ เพราะฉะนั้นท่านจึงคิดว่าควรจะพาตัวลงไปกรุงเทพ เมื่อหายป่วยแล้วก็จับแต่งงานเสียเลย จะไม่ยอมฟังเสียงใดๆอีก เวลาป่วยลุงมีคู่หมั้นที่ลุงไม่เคยรู้จักมาก่อน คอยพยาบาลอยู่ข้างๆตลอดเวลา เธอไม่ยอมห่างจากลุงเลย เธอปฏิบัติลุงได้อย่างสนิทสนม ไม่มีความรังเกียจ คล้ายว่าเคยรู้จักรักใคร่กันมาเป็นปีๆ ที่สุดคุณแม่ก็พาตัวลุงขึ้นรถไฟไปรักษาที่กรุงเทพจนได้ ปรากฏว่าลุงคลุ้มคลั่งอยากตาย เพราะเป็นโรคมาเลเรียขึ้นสมอง ต้องรักษากันนานกว่าจะหายเป็นปกติ เมื่อเกือบหายปกติ ลุงก็นึกถึงแต่บัวแก้วบัวคำ ว่าป่านนี้เธอจะคิดอย่างไรก็ไม่รู้ คงจะเศร้าโศกเสียใจ จะต้องเขียนจดหมายชี้แจงเหตุผลให้เธอทราบซะก่อน เพื่อให้เธอหายห่วง เพราะต้องนอนป่วยเป็นเวลานาน ไม่ได้รับข่าวคราวเธอเลย คิดแล้วก็มีความวิตกและเป็นห่วง คิดถึงบัวแก้วกับบัวคำทั้งสองนางมาก จิตใจก็ไม่มีความสุข กระวนกระวายอยู่ตลอดเวลา แม้จะมีคู่มั่นคอยเอาอกเอาใจทุกอย่างเหมือนทาสผู้ซื่อสัตย์คอยถามโน่นถามนี่ เพราะเธออยากทำทุกอย่างให้เป็นที่ถูกใจลุง แต่เมื่อเอาอกเอาใจมากเกินไปก็เกิดความรำคาญขึ้นมา แต่ลุงก็ไม่แสดงกริยาอะไรให้เป็นที่น้อยใจ นึกสงสารว่าเธอไม่ควรจะมาพัวพันในชีวิตของลุงเลย ลุงได้ส่งข่าวไปทางเชียงใหม่โดยแอบให้เด็กไปส่งลงทะเบียนเพื่อป้องกันเด็กลืมหรือจดหมายหาย แล้วก็เฝ้าคอยแต่ก็ไม่มีจดหมายตอบมาเลย ลุงเฝ้าแต่ชะเง้อคอยและหมั่นถามว่ามีจดหมายมาหรือเปล่า แต่คอยแล้วก็หายเงียบไม่มีวี่แววจะได้รับข่าวจากคนรัก ความร้อนใจความกระวนกระวายใจและความเป็นห่วงถึงคนรักนั้นมีมากมายเพียงไร ไม่มีใครจะรู้ดีเท่าตัวเอง ลุงหมดความสุข ถ้าจดหมายที่ส่งไปถึงแล้วเธอจะต้องรีบตอบทันทีเพราะลุงรู้จิตใจนิสัยคนรักได้ดี แต่ทำไมจดหมายจึงไม่ได้รับตอบ ชักจะเกิดความสงสัยขึ้นมาในทันที เมื่อค้นใบรับลงทะเบียนของกรมไปรษณีย์ก็เห็นตีตราลงวันที่ถูกต้องทุกอย่าง จะว่าเด็กไม่เอาไปส่งทางปน.ก็ไม่ได้ มีปัญหาว่าทำไมเธอจึงไม่ตอบ ทั้งสัญญาว่าชีวิตของเราแยกกันไม่ได้ คิดขึ้นมาได้ว่าคราวนี้ควรจะจดหมายให้เพื่อนช่วยไปสืบเสาะหาความจริงที่บ้านของสาวบัวแก้วและบัวคำ ไปถามถึงเหตุผลดูคงจะได้รู้เรื่องแน่นอน และบังเอิญวันนั้นคู่มั่นของลุงเขาลากลับไปบ้าน ลุงได้ตัดสินใจเล่าเรื่องทางจดหมายให้เพื่อนทางเชียงใหม่ฟังและขอความช่วยเหลือ ยังไม่ทันที่จะจบก็มีเพื่อนมาเยี่ยม จึงนึกว่าถ้าได้ฝากเพื่อนไปส่งจดหมายลงทะเบียนปลอดภัยดีกว่าคนในบ้านไปส่ง จึงเขียนเพิ่มเติมลงไปว่า หากจดหมายตอบมาทางบ้านก็คงจะไม่สะดวก จึงสงสัยว่าจะมีคนคอยกักจดหมาย ได้บอกให้ส่งในนามของเพื่อนเป็นผู้รับ เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ฝากเพื่อนไปส่งทางไปรษณีย์เหตุการณ์คงจะเรียบร้อย แต่แล้วไม่ช้าเพื่อนทางเชียงใหม่ก็จดหมายตอบมา เมื่อได้เห็นเพื่อนนำจดหมายมาส่งให้ แต่เมื่อเปิดอ่านทันทีก็รู้ข้อความในจดหมายแล้ว ทำให้ลุงมือเท้าหมดแรงแทบจะล้มทั้งยืน เพราะตอนหนึ่งในจดหมายของเพื่อนบอกว่า เมื่อผมเดินเข้าไปในร้านของบัวแก้วเห็นเงียบเชียบและวังเวงชอบกล มองดูเห็นพ่อเฒ่าหนานหมูเห็นแกซึม มองดูแม่เฒ่าคำแปงผู้เป็นน้องสาวก็คล้ายมีความทุกข์ใจอย่างหนัก ผมเกือบจะไม่กล้าถามอะไร แต่เมื่อได้รับภาระของเพื่อนมาแล้วก็ต้องให้ได้เรื่อง จึงแข็งใจถามเรื่องราวดูก็ได้ทราบว่า วันหนึ่งบัวแก้วได้รับจดหมายลงทะเบียนมาจากกรุงเทพ เมื่อเปิดออกอ่านแล้วก็ร้องไห้วิ่งไปหาบัวคำ ต่างก็พากันร้องไห้ ไม่รู้ว่าจดหมายอันนั้นว่าอะไรบ้าง ต่อจากนั้นมาสองสาวก็ไม่มีความสุขไม่เป็นอันกินอันนอนร่างกายซูบซีด ต่อมาก็มีแม่ชีเฒ่ามาจากเมืองใต้ แล้วก็ได้สนทนาไต่ถามถึงความทุกข์ความตรอมใจ แม่ชีก็ตักเตือนให้นึกถึงทางพระพิจารณาทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอน แต่ต่อมาทั้งบัวแก้วบัวคำก็หายไปจากบ้านทั้งคู่ ทำให้ทุกคนเข้าใจว่า สองสาวคงจะเข้าหาทางธรรมเพื่อปัดเป่าความทุกข์ให้พ้นเวรกรรม ได้เขียนจดหมายบอกลุงหนานหมูและแม่เฒ่าคำแปงว่า อย่าติดตามไปเลยเพราะตั้งใจไปสู่ทางดี นอกจากนั้นยังมีจดหมายฝากไว้ให้คุณอีกหนึ่งฉบับ ผมขอรับมาส่งให้คุณ ลุงหนานหมูแกไม่ยอมให้มา บอกว่า จะมอบให้กับตัวคุณด้วยมือของแกเองเพราะหลานสาวสั่งไว้เช่นนั้น ผมจนใจจริงๆไม่ทราบว่ามีใจความว่าอย่างไร วันนั้นผมรู้สึกเศร้าใจมากคิดว่าอันตัวผมก็เศร้าใจเมื่อได้ทราบเรื่องถึงเพียงนี้ เมื่อคุณทราบแล้วจะเศร้าใจเพียงไหน ผมเห็นใจเพื่อนจริงๆเมื่อลุงได้อ่านจดหมายแล้วใจหายน้ำตาไหลสะอื้นเพราะชีวิตอนาคตของลุงถูกทำลายจนสิ้นสุดไปแล้ว ลุงนึกในใจว่า ลุงจะต้องขึ้นไปเชียงใหม่ให้ได้ แม้ว่าจะต้องขัดใจกับคุณแม่ก็ตาม ตั้งใจจะหนีไปไม่ยอมบอกให้คุณแม่รู้เพราะโกรธว่าคุณแม่เป็นต้นเหตุทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง เวลานั้นลุงเหมือนคนที่ไม่มีหัวใจ เกือบจะไม่รู้สึกตัวว่าได้ทำอะไรลงไป ผิดหรือถูกลงไปบ้าง สติไม่ดีคล้ายคนบ้า แต่เมื่อได้สติขึ้นมาก็นึกได้ว่า เราก็ได้รับความทุกข์ทรมานทางจิตใจความขมขื่นเพียงไร เมื่อได้ทำลายความหวังหมดสิ้นไปแล้ว อย่างไรก็ดีควรจะเอาทางพระระงับใจ อย่าปล่อยไปตามอารมณ์เพราะจะทำให้คุณแม่บังเกิดเกล้าผู้มีพระคุณยิ่งให้ได้รับความกระทบกระเทือนใจเกิดขึ้น เป็นการขาดความกตัญญูไม่สมควร เมื่อคิดได้เช่นนั้นก็สงบใจ เมื่อได้โอกาสลุงจึงพูดกับคุณแม่ว่า คุณแม่ครับ ผมอยากจะขึ้นไปเชียงใหม่ เพื่อจะได้มีโอกาสสืบหาบัวแก้วกับบัวคำว่าเธอจากบ้านไปแล้วไปอยู่ที่ไหน ผมไม่สามารถจะลืมเธอได้ คุณแม่ให้ผมไปนะครับ ลุงคิดว่าคุณแม่คงจะทักท้วงหรือห้ามปรามไม่ยอมให้ไป เพราะคุณแม่เคยเอาแต่ใจ แต่ก็เป็นการเข้าใจผิด คุณแม่กลับพูดอย่างรู้สึกตัวเสียใจว่า ลูกรักของแม่ ตามใจลูก แม่ไม่ห้ามแล้ว เพราะแม่รู้ตัวว่าแม่ผิดไปแล้ว แม่ไม่รู้จักความรักของลูกกับบัวคำและบัวแก้ว จะถือมั่นเป็นชีวิตเช่นนี้ ครั้งก่อน แม่ก็ได้เสียลูกสาวไปแล้ว คราวนี้จะไม่ยอมเสียลูกชายอีกเป็นอันขาด เมื่อลูกจะไป แม่ก็ไม่ห้าม ขอให้ลูกคิดถึงแม่ที่รักลูกเป็นห่วงลูกบ้างก็แล้วกัน พูดแล้วคุณแม่ก็ร้องไห้ ลุงเกิดความสงสารคุณแม่มาก จึงพูดว่า ผมเป็นลูกของคุณแม่ คุณแม่เป็นพระของผม พระคุณนั้นสูงสุดที่ผมไม่สามารถจะตอบแทนได้ ฉะนั้นผมไม่มีวันลืม ผมจะรีบกลับเมื่อได้ข่าวเรื่องบัวแก้วบัวคำแล้ว เมื่อลุงขึ้นไปถึงเชียงใหม่ก็มิได้รอช้า เพราะจิตใจมันร้อนเป็นไฟ มีแต่ความทุกข์ความเศร้า ขาดความสุขความสบาย มีความกระวนกระวายใจ อยากทราบข่าวสองสาวโดยเร็ว เมื่อลุงย่างเข้าไปในเขตบ้านลุงหนานหมู ลางสังหรณ์ทำให้จิตใจสั่นประหวั่นพรั่นพรึง ขลาดกลัวขึ้นมา เกรงจะได้รับข่าวร้าย สายตามองดูรอบๆบ้าน อุปาทานเกิดขึ้นคิดไปว่า ต้นไม้ใบไม้มันช่างเงียบเหงา ดูแล้วก็เหมือนไม่มีชีวิตชีวา ก็เศร้าใจ เคยเห็นดอกกุหลาบดอกใหญ่ต่างสี บัดนี้กำลังจะร่วงโรย เหี่ยวแห้งไปทั้งต้นหมดแล้ว คงจะไม่รดน้ำพรวนดินมานาน คงจะถูกทอดทิ้ง เพราะเจ้าของจากไปแล้ว น้ำตาลุงไหลออกมาอย่างไม่รู้สึกตัว เจ้าโต้งไก่ที่เลี้ยงถูกปล่อยให้หากินตามเรื่องในบริเวณบ้านนั้น มันยืนยกขาย่องค้าง ยืนขาเดียว ตะแคงคอมองลุงที่กำลังจดจดจ้องจ้อง ค่อยๆเดินเข้าไปในบ้าน ยืนหัวบันได ร้องเรียกลุงหนานหมูด้วยเสียงสั่นเครือว่า ลุงหนานครับ ลุงหนานหมู ลุงหนานครับ บนบ้านเงียบเสียง คล้ายไม่มีคนอยู่ ลุงชักใจคอไม่ดี จึงเข้าไปใกล้ตัวบ้าน แล้วก็ร้องเรียกเสียงดังขึ้นว่า ลุงหนานครับ ลุงหนานหมูครับ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องตอบมาจากบนเรือนว่า ใครเรียกหาหนานหมู หนานหมูไปวัดยังไม่กลับ ได้ยินเสียงนั้นจำได้ว่าเป็นคนอื่นไปไม่ได้นอกจากป้าคำแปงจึงตอบไปว่า ผมครับป้าคำแปงผมแช่มครับขึ้นมาจากกรุงเทพ ป้าคำแปงลุกขึ้นมาจากในเรือนเพราะได้ยินเสียงกุกกักแล้วก็เห็นแกเปิดประตูห้องออกมาหน้าซีดเซียว ลุงเห็นก็ตกใจรู้สึกว่า หน้าตาแกเหี่ยวแห้งแก่กว่าอายุจริงสัก10 ปีเพียงพบกันครั้งหลัง เมื่อแกเห็นลุงก็อดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ ร้องออกมาเพียงว่า โอ้คุณมาแล้ว เท่านั้นแกก็ร้องไห้เหมือนเด็กพลางพูดว่า เดี๋ยวนี้ บัวแก้วบัวคำไม่มีในบ้านนี้แล้ว แกพูดแล้วสะอื้น ลุงพลอยเศร้าและน้ำตาไหลออกมาด้วยคิดถึงความรักความสงสาร ทุกอย่างมันระดมเข้ามาอยู่ในความรู้สึกของลุงแทบจะเป็นบ้า แต่ก็ยังยับยั้งสติไว้ได้จึงพูดกับแม่เฒ่าคำแปงว่า ผมรู้สึกเสียใจมากป้าคำแปง เป็นความผิดของผมเองที่ได้เจ็บป่วยเสียหลายเดือน กลับลงไปกรุงเทพก็ไม่มีโอกาสจะได้ทำความเข้าใจซะก่อนเพราะป่วยจนไม่มีสติ ถ้าคุณแม่ไม่มารับผมกลับกรุงเทพเรื่องก็คงไม่ยุ่งยากอย่างนี้ บัดนี้คุณแม่รู้สึกแล้วจึงอนุญาตให้ผมขึ้นมาสืบหาบัวแก้วกับบัวคำอย่างอิสระ เมื่อพบแล้วเราจะแต่งงานกัน มองดูป้าคำแปงไม่รู้สึกยินดียินร้ายอะไรเพียงแต่พูดว่า คุณตามหาบัวแก้วบัวคำไม่พบ มันสายไปซะแล้ว ลุงพูดด้วยความหนักแน่นว่า ถ้ายังมีชีวิตอยู่ผมจะตามหาจนพบ และชาตินี้นอกจากบัวแก้วบัวคำแล้วผมจะไม่แต่งงานกับหญิงอื่นเป็นอันขาด ลุงพูดจากใจจริงแต่แม่เฒ่าคำแปงก็ยังไม่มีทีท่าจะสนใจคำพูดอะไรของลุงมากนักรู้สึกว่าซึมซึม ลุงจึงพูดต่อไปว่า ผมเสียใจเหลือเกิน ผมขอรับผิดแต่ผู้เดียวในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ทำให้ลุงหนานหมูกับป้าคำแปงต้องสูญเสียหลานสาวที่รักยิ่งชีวิต จึงเกิดทุกข์ทรมานจิตใจอย่างสาหัส ผมต้องมารับบาปอันนี้แต่ผู้เดียว ตัวผมเองก็ไม่สามารถจะพูดออกมาเท่าความจริงใจได้ว่า ผมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอนาคตหมดสิ้น ถ้าหากผมค้นหาบัวแก้วบัวคำไม่พบ เสียงแม่เฒ่าคำแปงพูดอย่างสะอื้นว่า คุณไม่ผิด ป้ารู้เรื่องดี คุณแจ้งได้เล่าความจริงให้ป้าและพี่หนานฟังหมดแล้ว ป้ารู้ว่าคุณเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ต่อบัวคำบัวแก้ว เป็นคนมีใจบริสุทธิ์ แต่มันเป็นเวรกรรมที่จะต้องรับใช้หนี้เวรในชาติก่อนหรือชาตินี้ป้าก็ไม่รู้ได้ แม้ป้าจะรู้ได้ว่า กรรมย่อมหนีไม่พ้น ป้าก็ยังรักยังอาลัยหักใจไม่ได้ และทั้งสงสารคุณที่ต้องได้รับความระทมใจในชีวิต ลุงฟังแม่เฒ่าคำแปงพูดจากใจจริงและให้สติ วันนั้นลุงได้สนทนาปรับทุกข์กับแม่เฒ่าคำแปงจนลุงหนานหมูกลับมาจากวัดแล้วก็ไม่มีอะไร เพราะต่างคนต่างเข้าใจกันดีและเห็นอกเห็นใจกัน ลุงหนานหมูได้มอบจดหมายต่างๆของลุงคืนมาให้ เมื่อลุงเปิดออกอ่านก็ตกใจ เพราะจดหมายทุกฉบับได้ปลอมแปลงข้อความตรงกันข้ามหมด แล้วยังปลอมลายมือของลุงด้วย นี่เป็นการกระทำของคู่หมั้นของลุงที่เจ้ากี้เจ้าการใช้กลอุบายแต่งคำพูดเสียดสี แต่แล้วก็เห็นจดหมายอีกหนึ่งฉบับผนึกซองเรียบร้อย จดหมายฉบับนี้หน้าซองสั่งลุงหนานหมูว่า ถ้าหากไม่พบลุงเลยในระยะ1 ปีก็ให้เผาไปให้หมด จดหมายฉบับนี้เป็นของสาวบัวคำ ตอนหนึ่งมีใจความว่า คุณพี่คงไม่ว่าน้องทั้งสองที่น้องหนีออกจากบ้านนะคะ เพราะมีเหตุจำเป็นบังเอิญตั้งหลายอย่างมาประจวบชะตาร้ายเข้า จดหมายของคุณพี่ก็ได้ทำลายหัวใจของน้องทั้งสองพอแล้ว อย่างทางบ้านผู้ใหญ่ยังบังคับให้บัวคำแต่งงานกับอาเสี่ยใหญ่โต ซึ่งใจน้องเพียงแค่นี้ไม่รู้จะชอกช้ำไปถึงไหน แต่เมื่อได้สาบานไว้แล้วว่าจะซื่อตรงต่อกัน น้องจึงได้พากันออกจากบ้าน ธรรมะเท่านั้นที่จะระงับความทุกข์ให้สงบลงได้ โปรดอย่าได้ติดตามน้องเลย น้องไปดี เมื่อลุงได้อ่านจบแล้วก็ต้องสะอื้นกลืนความเศร้าลงไปในอก คิดว่าในชาตินี้จะต้องลำบากยากแค้นเพียงใด ลุงจะต้องตามให้พบจนได้ ถ้าตามไม่พบก็คงจะไม่มีความสุขตลอดชีวิตของลุง นับแต่วันนั้นลุงก็เริ่มเดินทางไปทุกหนทุกแห่งที่คิดว่าสองสาวกับแม่ชีเฒ่าจะไปได้ ครั้งแรกได้ข่าวว่า มีผู้พบสองสาวกับแม่ชีเฒ่าเดินทางไปในถ้ำเชียงดาว ลุงก็ไม่ย่อท้อติดตามไปด้วย หาคนพื้นบ้านเชียงดาวไปเป็นเพื่อน และในถ้ำเชียงดาวก็ไกลลึกล้ำเกินกว่าความสามารถของหญิงทั้งสองกับแม่ชีเฒ่าจะไปได้ จากนั้นก็เที่ยวตามหาที่วัดซึ่งมีชีจำศีลมาก แต่การค้นคว้าหาสองสาวที่รักนั้นเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร ลุงได้ค้นคว้าแทบจะพลิกแผ่นดินภาคพายัพ โดยท่องเที่ยวสืบหาในที่ต่างๆเป็นเวลาปีๆก็ไม่ได้ข่าวสองสาวคู่ชีวิต แต่ก็ได้พบสิ่งที่ประหลาดในชีวิตของลุงว่าจะเป็นสิ่งอัศจรรย์ เหตุนั้นเกิดขึ้นเมื่อลุงได้พักอยู่ในจังหวัดเชียงราย คืนหนึ่งจวนใกล้แจ้ง ลุงฝันเห็นบัวคำกับบัวแก้วแต่งกายสวยงามเดินยิ้มเข้ามาหาลุง แล้วพูดขึ้นว่า คุณพี่อย่าได้ติดตามหาน้องทั้งสองเลย เราอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วและคอยคุณพี่อยู่ในดินแดนที่มนุษย์หาไม่พบ ในฝันว่าลุงตกตะลึงพูดด้วยกริยาสุภาพเรียบร้อยดูเธอสวยทั้งรูปสวยทั้งกริยาวาจาไพเราะ ลุงทนไม่ไหวโผล่เข้าไปกอดเธอทั้งสองไว้คนละข้าง เธอหัวเราะอย่างเอียงอายแต่ไม่ได้ขัดขืน มันเป็นชีวิตที่สดชื่นไม่เคยมีเช่นนี้มาก่อนเลย ลุงยังนึกว่าลุงอยู่บนโลกสวรรค์และวิมานหรือสุคติที่ใดนะ มันช่างสดชื่นมีความสุขกว่าโลกมนุษย์มากมายอย่างนี้ ความรักของลุงมันฉ่ำชื่นด้วยชีวิตแห่งความสุขจริงๆไม่สามารถจะพูดออกมาได้เท่าความจริงที่รู้สึก เราพลอดรักกันใจจะขาดเป็นเวลาเท่าใดไม่สนใจ แต่แล้วสองสาวก็ผละจากอ้อมกอดของลุงแล้วพูดว่า วันหนึ่งข้างหน้าคุณพี่ก็จะได้มาอยู่ร่วมกับน้อง เราจะได้เสวยความสุขด้วยกันสามคน จะไม่ต้องจากกัน แต่วันนี้น้องจะต้องลาไปก่อน และขอให้คุณพี่หยุดค้นคว้าติดตามหาน้องได้แล้ว ผลแห่งความซื่อสัตย์ที่มีต่อกันตลอดมา เราจะต้องมาอยู่ร่วมสุขกันในวันข้างหน้า และน้องทั้งสองขอให้พี่รีบกลับบ้านกรุงเทพโดยด่วนเพราะคุณแม่ท่านกำลังป่วยและต้องการเรียกหาคุณพี่ ลาไปก่อนนะคะ วันข้างหน้ายังเป็นของเรา แล้วลุงก็ตกใจตื่นขึ้นมา แม้จะรู้ว่าเป็นความฝันลุงก็เสียดายเหลือเกิน ความฝันมันจับใจกว่าความเป็นอยู่ธรรมดาที่ไม่ฝัน ใครจะเชื่อหรือไม่ลุงไม่สนใจ เพราะลุงได้พบในฝันมาแล้ว ความซาบซึ้งตรึงใจเพิ่มขึ้นหลายเท่ากับความจริง แต่เมื่อได้ยินสองสาวพูดว่า เธอได้อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วให้ลุงเลิกติดตามลุงก็สงสัยว่า เธอทั้งสองต้องจากโลกนี้ไปแล้วและได้บอกให้รีบกลับบ้านคุณแม่กำลังป่วย ทำให้ลุงนึกถึงคุณแม่ที่ได้ทอดทิ้งมาเป็นเวลาแรมปี และลุงก็อยู่ไม่เป็นที่ได้แต่จดหมายบอกข่าวไปเท่านั้น คราวนี้ลุงกลับกรุงเทพเพราะเกิดห่วงคุณแม่ขึ้นมาทันที การติดตามสองสาวคงไม่ได้ผล คิดว่าคงเหลือแต่วิญญาณที่กำลังคอยลุงอยู่ในโลกหน้า เมื่อลงจากรถเห็นประตูบ้าน จิตใจมันสั่น กลัวคุณแม่จะไม่สบายมาก นึกไปถึงกลัวว่าจะสิ้นท่านไปเสียก่อน โดยไม่ทันเห็นหน้าเห็นใจ พอดึงกระดิ่งเรียกที่หน้าประตูใหญ่ ตาหวังคนใช้เก่าแก่ก็ออกมาเปิดประตู พอเห็นลุงเข้าก็ตกใจและดีใจ ลุงไม่รอช้า ด้วยความเป็นห่วงรีบถามถึงอาการของคุณแม่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็ได้รับคำตอบว่า ค่อยยังชั่วมากแล้ว และสงสัยว่าลุงรู้ข่าวคุณแม่ป่วยได้อย่างไร เมื่อลุงเข้าไปในห้องที่คุณแม่นอน ก็เห็นว่า ท่านกำลังดูแลให้เด็กตำหมาก พอเห็นลุง คุณแม่ก็ดีใจจนร้องไห้ ลุงเข้าไปกราบท่าน ท่านเอามือลูบหัวแล้วถามว่า กลับมาแล้วหรือลูก พบคู่รักของเจ้าแล้วหรือยังล่ะ ลุงตอบว่า ยังครับคุณแม่ คุณแม่ป่วยเป็นอะไรมากล่ะครับ เสียงคุณแม่พูดว่า แม่ค่อยยังชั่วมากแล้ว เมื่อ 2-3 วันก่อน แม่กินอะไรไม่ได้เลย คิดว่าจะไม่ได้เห็นหน้าลูกแล้ว หมากพลูก็ไม่อยากกิน มาวันนี้อยากกินหมาก พอรู้สึกอยากอาการก็ดีขึ้น ลุงถามว่า หมอเขาว่าคุณแม่เป็นโรคอะไรครับ ลุงเห็นแม่หน้าเบ้น้ำตาไหล พูดเสียงสะอื้นว่า แม่คิดถึงลูก ลุงแสนจะสงสารท่านจนน้ำตาไหลออกมา จึงบอกว่า ผมลูกแม่กลับมาแล้ว ต่อไปนี้ ลูกจะไม่จากคุณแม่ไปนานๆอย่างนี้อีก ลูกสงสารจะอยู่กับคุณแม่ตลอดไป ลูกเพิ่งรู้ตัวว่าเป็นคนไม่ดี ปล่อยให้คุณแม่เป็นห่วง เป็นทุกข์เป็นร้อน เพราะลูกเหมือนคนไม่มีความกตัญญูรู้บุญคุณ ต่อไปนี้ ลูกไม่ไปไหนไกลแม่อีกแล้ว ดูคุณแม่ค่อยสดชื่นขึ้นมาก พูดว่า อย่าตำหนิตัวเองเลยลูก ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำอาบท่า พักผ่อนเสียก่อน แล้วจึงค่อยมาหาแม่อีก เมื่อลุงออกจากห้องคุณแม่ ก็เข้าห้องส่วนตัวเปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำเสร็จก็ออกมาไต่ถามน้าสาว ซึ่งเป็นน้องสาวแม่มาอยู่ปฏิบัติพี่สาว ก็ได้ความว่าสำหรับคู่หมั้นของลุง คุณแม่ได้บอกเลิกไปแล้ว และเขาก็เลิกสนใจลุงมานานแล้ว เมื่อคุณแม่ป่วยก็เพ้อบ่นถึงลุงเสมอ ตอนหนึ่งน้าสาวลุงแกบอกว่า เมื่อ2 คืนมาเนี้ย คุณพี่แกเพ้อเรียกชื่อแปลกขึ้นมาไม่เคยได้ยินมาก่อน ดูเหมือนชื่อบัวแก้วบัวคำและพูดอะไรอีกหลายอย่างน้าก็จำไม่ได้ และตั้งแต่นั้นมาก็รู้สึกว่าดีขึ้นกินข้าวต้มได้ ก่อนหน้านี้น้านึกว่าจะแย่แล้วสิ จะโทรเลขบอกข่าวหลานก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเมืองอะไร คุณพี่ไม่ได้สติ ลุงต้องสะดุ้งเมื่อนาพูดถึงบัวแก้วบัวคำ สมองมันปั่นป่วนไปหมด เรื่องประหลาดอัศจรรย์ที่สองสาวบอกลุงในฝันว่าคุณแม่ป่วยแล้วป่วยจริงๆนี่เป็นอย่างไรนึกไม่ออก เมื่อลุงไปหาคุณแม่หลังจากพักผ่อนเรียบร้อยแล้ว คุณแม่มีเสียงแจ่มใส อมหมากเหมือนจะหายจากป่วยแล้ว นี่พ่อแช่มลูกแม่ สำหรับบัวคำกับบัวแก้วของลูกทั้งสองคน รูปร่างลักษณะคล้ายกัน สูงต่ำเท่ากันใช่ไหมลูก และแม่บัวแก้วชอบใส่เสื้อและซิ่นสีชมพู ส่วนแม่บัวคำชอบใส่เสื้อผ้าสีก้านมะลิใช่ไหม ทั้งคู่สวยอย่างกับเทพธิดานางฟ้าใช่ไหมลูก ลุงตกใจว่าทำไมคุณแม่ถึงรู้ ทั้งที่คุณแม่ยังไม่เคยเห็นตัวมาก่อนจึงบอกว่า ใช่ตามที่คุณแม่บอกครับ คุณแม่รู้ได้ยังไง คุณแม่พูดขึ้นอย่างเศร้าๆว่า เมื่อ2 คืนก่อนแม่ฝันว่า มีหญิงสาวสวย2 คนเดินเข้ามากราบแม่ที่ตัก ฝันว่าแม่กำลังนั่งกินหมากตรงข้างแม่นี่แหละ ห้องก็ห้องนั้นแหละ แล้วเธอก็แนะนำว่า คนหนึ่งเธอชื่อบัวแก้ว และอีกคนหนึ่งชื่อบัวคำ แล้วเรียกคุณแม่อย่างสนิทสนม กิริยาท่าทางเรียบร้อยน่าเอ็นดูด้วยกันทั้งคู่ และเป็นหญิงที่สวยงามมาก แม้เป็นหญิงด้วยกันมองเห็นอย่างตะลึง ทั้งสองบอกว่ามาเยี่ยมแม่และรับปากกับแม่ว่าจะตามลูกให้กลับมาบ้าน บอกว่าไม่ต้องห่วงลูก แล้วแม่ก็ตื่นตอนย่ำรุ่ง แม่คิดถึงบัวแก้วบัวคำคนรักของลูกแล้วแม่ก็เศร้าใจเหลือเกิน ทำให้คิดว่า สองสาวคงจะไปสู่ที่ชอบเสียแล้ว วิญญาณจึงได้ล่องลอยไปตามความรู้สึก แม่สงสารลูกมากที่แม่ได้สร้างกรรมไว้ให้แก่ลูกต้องรับทุกข์ทรมานใจเช่นนี้ คุณแม่พูดแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหล ลุงจึงได้ปลอบท่านว่า คุณแม่อย่าไปคิดอะไรให้มากเลยครับ คนเราแล้วแต่บุญแต่กรรมที่ได้สร้างมา เราพยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้ดีกว่า ผมเองก็ถูกวิญญาณของบัวแก้วบัวคำไปบอกให้กลับบ้านว่าคุณแม่ป่วย ผมจึงรีบกลับมาและได้เห็นคุณแม่ค่อยยังชั่วมากแล้ว ผมก็สบายใจ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ